แม้ว่าบ้านเรานั้นจะมีทรัพยากรสัตว์ป่ามากมาย แต่ในความเป็นจริง สัตว์หลายชนิดได้สูญพันธุ์ไปแล้ว และอีกมากที่พบเห็นได้น้อยมากในปัจจุบัน เช่นเดียวกับเรื่องราวของเสือลายเมฆ เมื่อพูดถึงเสือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีรูปแบบและสีสันสวยงาม จนมนุษย์เรานำไปเป็นสัญลักษณ์ของความเก่ง ความดี เช่น เรามีสำนวนว่าไว้ลาย หรือชาติเสือต้องไว้ลาย ซึ่งหมายถึงการรักษาความกล้าหาญหรือความสามารถของตนไว้ ในประเทศไทยเราพบเสืออยู่ 9 ชนิดด้วยกันคือ เสือโคร่งและเสือดาว เป็นเสือขนาดใหญ่ เสือลายเมฆ เสือไฟ เสือปลา และเสือกระต่าย เป็นเสือขนาดกลาง ส่วนเสือขนาดเล็กก็คือพวกแมวป่าหัวแบน แมวลายหินอ่อน และแมวดาว เสือนอกจากจะเป็นสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ น่าเกรงขาม และมีอำนาจแล้ว เสือยังเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าด้วย เนื่องจากเสือเป็นสัตว์ผู้ล่าชนิดหนึ่งที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร นั่นหมายความว่าในผืนป่าใดมีเสือ ย่อมแสดงว่าสัตว์หรือพืชในห่วงโซ่ชั้นล่างลงไปนั้น ย่อมมีความสมบูรณ์ตามไปด้วย แต่ในภาวะปัจจุบันจำนวนของเสือทั่วโลกลดจำนวนลงเป็นอย่างมาก จากเสือผู้เป็นนักล่าแห่งพงไพรกลับถูกมนุษย์รุกรานจนไร้ที่อยู่อาศัยด้วยการตัดไม้ทำลายป่าทำลายบ้านที่เป็นที่อยู่ของเสือและสัตว์ป่าอีกหลายร้อยชนิด และถูกไล่ล่าเพื่อเอาหนัง เอาเล็บ เขี้ยวของมันไปทำเป็นเครื่องนุ่งห่มและเครื่องประดับ รวมถึงความเชื่อในการเอาเนื้อและอวัยวะเพศเป็นยาบำรุงกำลังทางเพศ และเสือลายเมฆก็อยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกันกับเสือชนิดอื่นๆ
คือสัตว์ป่าวันนี้นะฮะ ตอนนี้อย่างเขาใหญ่เสือแทบไม่มีละนะเพราะคนมาล้อมเข้ามาใกล้ๆล้อมเข้ามาใกล้ ไอ้ที่เจตนาดีก็มีไอ้เจตนาร้ายก็เยอะ เข้าไปล่ามั่งเข้าอะไรมั่ง อพยพถิ่นอื่นเข้ามาพอปลูกยางพาราอากาศมันโปร่งมากขึ้นสัตว์ก็ออกมากินข้างนอกมากขึ้นหนีออกจากป่าก็โดนล่าโดนอะไรกัน
เสือลายเมฆเป็นสัตว์ที่มีความคล่องตัวในการปีนป่ายต้นไม้ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยมีลักษณะของลายบนลำตัวคล้ายลายก้อนเมฆที่สวยงาม ทำให้ชาวอังกฤษเรียกเสือชนิดนี้ว่า Clouded Leopard แปลว่าเสือดาวลายเมฆ และชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Nebulosa ยังมีความหมายว่าก้อนเมฆ ซึ่งลวดลายเช่นนี้เป็นลักษณะเฉพาะตัวของเสือชนิดนี้เท่านั้น โดยกระจายพันธุ์ตั้งแต่ประเทศเนปาล ภาคเหนือของอินเดีย ภาคใต้ของจีน ไต้หวัน พม่า ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย เกาะบอร์เนียว และเกาะสุมาตราด้วยเหตุที่เสือลายเมฆเป็นสัตว์ป่าที่หายากและจำนวนลดลงเรื่อยๆ จนถูกจัดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่หนึ่ง ซึ่งห้ามมิให้ผู้ใดมีไว้ในครอบครอง สำหรับพื้นที่อนุรักษ์ในประเทศไทยที่เคยมีผู้พบเห็นหรือถ่ายภาพเสือลายเมฆไว้ได้บ้างคือ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดปราจีนบุรี อุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้ว และเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี
Well, little is known about this species in the wild in Thailand because only 6 animals were radiocollared in the past. Anyways, the clouded leopards in the wild in Thailand has to fight against two main threats. One is the loss of habitat, the change of habitat. These animals need jungles and we are changing the habitat, so they are losing the way to live, the home to live. And the other threat that we have to fight to conserve this species is the illegal wildlife trade. So still we have people that hunt this species for the pelt, because it's beautiful, and as well because they want to keep this animal as pets, like a domestic dog or domestic cat, and it's not a pet. And as well, some people hunt these animals for traditional medicine.
ปัจจุบันได้มีการลงนามร่วมกันระหว่างองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สถาบันสมิธโซเนียน สวนสัตว์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกา สวนสัตว์แนชวิลล์ และสวนสัตว์ Point Defiance ของสหรัฐอเมริกา ในการช่วยเหลือเพาะขยายพันธุ์เสือลายเมฆที่ใกล้สูญพันธุ์ ณ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว โดยมุ่งเน้นในด้านการจัดการ การศึกษาวิจัย และการเพาะขยายพันธุ์ รวมถึงการศึกษาวิจัยด้านชีววิทยาของเสือลายเมฆในสภาพการเลี้ยงนอกถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ เพื่อนำไปสู่การอนุรักษ์ในระยะยาว
สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์การเลขากุลนะครับ แล้วก็ที่นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับ คุณเรเบคก้าแมคคลอสกี้นะครับ จากสวนสัตว์เดนเวอร์ซูนะครับมลรัฐโคโลราโดนะครับคุณเรเบคก้าเนี่ยครับเป็นหัวหน้างานสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับที่สวนสัตว์ดังกล่าวนะครับ แล้วก็มีส่วนเกี่ยวเนื่องนะครับในการดูแลกับเสือลายเมฆที่สวนสัตว์เดนเวอร์นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางนะครับของโครงการเพาะขยายพันธุ์เสือลายเมฆนะครับ เป็นโครงการระหว่างชาติเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณเรเบคก้ากันครับว่าโครงการนั้นเป็นมาอย่างไรในการอนุรักษ์เสือลายเมฆครับ Rebecca, these clouded leopards are part of the international breeding program. Can you explain to us about that?
Yeah, here at the Thailand Clouded Leopard Consortium,
Mm-hmm.
it is made of the ZPO,
Mm-hmm.
Smithsonian Institute, Nashville Zoo, and Point Defiance Zoo. And they recommend breeding for these animals. So these parents were recommended to breed
Mm-hmm.
and were able to produce these cubs that are very valuable genetically.
Uh-huh.
คุณเรเบคก้านะครับบอกว่าเสือลายเมฆเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพาะขยายพันธุ์ระหว่างประเทศ ซึ่งประกอบไปด้วยองค์การสวนสัตว์ Nashville Zoo Point Defiance Zoo นะครับแล้วก็สถาบันสมิธโซเนียน สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง พ่อแม่ของเสือลายเมฆคู่นี้เนี่ยครับก็ได้รับการแนะนำว่าเหมาะที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับโดยมีคณะกรรมการระหว่างชาติที่พิจารณาถึงพันธุกรรมที่เหมาะสมในการจับคู่ของเสือลายเมฆเหล่านี้ What's the process of recommending breeding? What are the factors?
Well, part of it is location. So if an institution has cats within their collection, we'll look at the best genetic match within that collection.
อือฮึ
But part of what we're needing internationally is even Thailand, which has a lot of captive clouded leopards,
อือฮึ
don't have enough to keep a self-contained, healthy genetic program, which is why we're really looking into global breeding programs so that we can exchange genetics across borders.
อ่าฮะ อ่าฮะนะครับคุณเรเบคก้าบอกว่าการคัดเลือกสายพันธุ์เนี่ยครับอันดับแรกเราจะดูภายใน สวนสัตว์ อันเดียวก่อนนะครับว่าในสวนสัตว์เดียวกันเนี่ยควรจะจับคู่อย่างไรดีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะต้องดูในระดับประเทศแล้วก็ในระดับนานาชาติด้วยนะครับเพราะว่า ถึงแม้ประเทศไทยจะมีเสือลายเมฆจำนวนมากแต่ว่าอาจจะยังมีพันธุกรรมที่หลากหลายไม่พออาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนระหว่างสวนสัตว์หรือต่างประเทศด้วยนะครับ What's the distribution of clouded leopards in the wild?
Well, again, we don't know a lot about the wild populations.
อือฮึ
We know there's a significant number in Thailand and in the surrounding countries, Vietnam, Myanmar, and they extend down into Malaysia.
อ่าฮะ
There's actually another subspecies of clouded leopard that is found only in Borneo.
ว้าว เสือลายเมฆเนี่ยมีการกระจายพันธุ์อย่างไรในธรรมชาตินะครับคุณเรเบคก้าก็บอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยมีอยู่ในประเทศไทยพอสมควรนะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านคือเวียดนามนะครับพม่าและมาเลเซียนะครับและยังมีอีกหนึ่งชนิดพันธุ์ย่อยที่หมู่เกาะบอร์เนียว And from the knowledge that you gain from study in the wild, how is it applied to our breeding program in the zoo?
Mm-hmm. Well, many zoos have switched very much to a whole prey type of diet.
อือฮึ
So, a lot of it, what we feed primarily here at the consortium is beef mixed with the appropriate amount of nutrients and minerals and calcium.
อ่าฮะ
So we know what they need and we can add what we need. Many places still do a whole prey, a rabbit, rats,
อือฮึ
that kind of thing, trying to more closely mimic their natural diet.
จากการศึกษาในธรรมชาติเนี่ยเรานำองค์ความรู้นั้นมาปรับการเลี้ยงดูในสวนสัตว์อย่างไรนะครับคุณเรเบคก้าก็เล่าให้ฟังว่า เราก็ได้มีการปรับเปลี่ยนโภชนาการของสัตว์นะครับจากที่ให้เนื้ออย่างเดียวนะครับก็จะเป็นสัตว์ทั้งตัวนะครับอาจจะเป็นกระต่ายเป็นหนูเป็นต้นนะครับเพื่อให้สัตว์เนี่ย ได้กินสัตว์ทั้งตัวแล้วก็ได้สารอาหารครบถ้วน ส่วนที่เขาเขียวเองเนี่ยก็อาจจะเป็นเนื้อนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เสริมด้วยวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ให้เหมือนในธรรมชาติครับผม So Rebecca, what's unique about the clouded leopard?
There are so many unique things. They have huge paws. They are an arboreal species, so they need to be able to grip. They have very sharp claws.
นะครับผมถามคุณเรเบคก้าว่าเสือลายเมฆเนี่ยมีลักษณะพิเศษอย่างไรนะครับ คุณเรเบคก้าบอกว่ามันมีลักษณะพิเศษหลายอย่างเลยนะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ยอุ้งตีนมันใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีกรงเล็บที่แหลมคมนะครับ ซึ่งมันมีลักษณะเช่นนี้เพราะว่ามันเป็นเสือที่ชอบอยู่บนต้นไม้นะครับ กระโดดไปกระโดดมาบนต้นไม้ And what else?
This long, thick tail, when they're up in the trees, it actually acts as a weight, so it helps them balance, like on a tight rope when someone holds a pole, exactly the same thing.
Oh, okay. อ่าฮะ นะครับเขาก็บอกว่าอีกอันนึงนะครับก็จะหางครับซึ่งเห็นไหมครับว่ายาวกว่าตัวอีกหางเนี่ยครับช่วยรักษาสมดุลขณะปีนป่ายบนต้นไม้นะครับเหมือนกับนักกายกรรมไต่ลวดใช่ไหมครับก็จะมีขอนมีแท่งไม้เพื่อรักษาสมดุลอันนี้ก็ลักษณะเดียวกันครับ
Other than that, they have a very low body. Their legs aren't very long. That keeps them low to the branches, and their spots are wonderful camouflage.
อ่าฮะ อ๋อนอกจากนั้นนะครับจะเห็นว่าเป็นเสือที่ขาสั้นนะครับเพราะว่าจะทำให้มันรักษาสมดุลขณะอยู่บนต้นไม้ได้ดีกว่านะครับไม่เก้งก้างนะครับแล้วก็จะเห็นว่าลักษณะลวดลายเนี่ยเหมือนลายพรางนะครับทำให้กลมกลืนไปกับแสงเงาเมื่ออยู่บนต้นไม้นะครับทำให้เหยื่อมองไม่เห็น So are they solitary or what's their social structure?
Again, we don't know a lot about them. We would assume, based on other similar types of cats, that they are probably solitary, except when a mother has cubs.
อือฮึ อือฮึ
So they don't seem to be particularly social in captivity. We haven't seen a lot of evidence of any kind of social structure in the wild. But again, that's one of the big question marks for us.
นะครับผมถามถึงลักษณะทางสังคมในธรรมชาติของเสือลายเมฆนะครับคุณเรเบคก้าก็บอกว่าอันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ข้อมูลทางธรรมชาติเนี่ยเรามีอยู่น้อยนะครับสิ่งที่เราพอจะคาดเดาได้จากเสือหรือแมวป่าที่มีขนาดใกล้เคียงกันเนี่ยก็พบว่าน่าจะหากินเดี่ยวนะครับยกเว้นแม่ที่อยู่ใกล้กับลูกแม่ลูกอ่อนนะครับก็จะไปเป็นครอบครัวนะครับ So do we know where do they sleep?
Probably very high up in the trees in a lot of dense cover.
อือฮึ
The classic clouded leopard pose, she's not really doing it, is to drape themselves over a branch about this big so that both arms are hanging and both legs are hanging.
อ่าฮะ
And that's sort of the epitome of the clouded leopard comfort pose.
นะครับผมก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันนอนที่ไหนนะครับเขาก็บอกว่ามันไม่ได้นอนถ้ำนอนกับดินนะครับแต่ว่ามันรู้สึกปลอดภัยและจะนอนบนกิ่งไม้สูงนะครับซึ่ง ท่าปกติของการผ่อนคลายของเสือลายเมฆเนี่ยก็คือจะห้อยขาหน้าขาหลังนะครับ อันนี้เป็นท่าสบายของเขาในการพักผ่อนนอนหลับกลางคืนครับผม And Rebecca, for these clouded leopards in captivity, what special care and conditions do you need?
Well, we need to make sure that they're comfortable because what we are ultimately trying to do is breed them, and an uncomfortable cat won't breed. So we try to give them a lot of beds up high, a lot of places they can lay, a lot of perching up high. We try to make their diet as similar and nutritious as possible so that they feel comfortable enough to breed. And we also give them toys like balls and that kind of thing to keep them interested.
ผมถามเขาว่ามีลักษณะพิเศษอะไรบ้างในการเลี้ยงดูนะครับ เขาบอกว่าก็พยายามให้มันมีความสุขนะครับ โดยอยู่ในที่ที่เงียบสงบนะครับ แล้วก็มีขอนไม้สูงให้มันได้หลบหนีนะครับ มีอาหารที่หลากหลายนะครับ โดยอาจจะเป็นเหยื่อเต็มตัวหรือและเสริมอาหารวิตามินต่างๆนะครับ แล้วก็รวมทั้งอาจจะมีลูกบอลนะครับ และของเล่นต่างๆ เพื่อกระตุ้นความสนใจนะครับ ให้สัตว์ได้เล่นด้วยครับผม Rebecca, do you think it's possible that in the future we will reintroduce these clouded leopards into the wild forest?
I sure hope so. The natural outcome of any captive breeding project is the desire to reintroduce. Right now, the biggest hurdles are that these cats are so social and they feel very comfortable with people, so we would have to change that quite a bit. The other problem is there's nowhere to put them. That's the big hang up for a lot of reintroduction programs, is where do you put them that's safe and acceptable and suitable for them?
นะครับผมถามคุณเรเบคก้าว่าเราคาดหวังว่าจะปล่อยเสือลายเมฆเหล่านี้กลับคืนสู่ธรรมชาติในอนาคตหรือเปล่านะครับ คุณเรเบคก้าก็บอกว่าแน่นอนนะครับ อันนั้นเป็นความใฝ่ฝันของคนสวนสัตว์ทุกคนนะครับ ว่าอยากจะเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าแล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ แต่ว่าก็มีอุปสรรคอยู่ 2 ประการนะครับ ประการแรกเนี่ยเสือลายเมฆเหล่านี้เนี่ยเราเลี้ยงให้มันค่อนข้างเชื่องเพื่อให้สะดวกแก่การเลี้ยงดูนะครับ แล้วก็ให้มันไม่ทำร้ายกันนะครับอันดับที่2เนี่ยเมื่อมันเชื่องแล้วเนี่ยการปล่อยสู่ธรรมชาติก็เป็นอุปสรรคนะครับ แล้วก็ในธรรมชาติเนี่ยเรายังไม่มีที่อันปลอดภัยที่จะปล่อยมันได้นะครับ ก็ยังมีการล่าอยู่ยังมีการทำลายป่าไม้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะปล่อยได้ก็อาจจะต้องเพาะเสืออีกชุดหนึ่งที่ไม่คุ้นคนนะครับ มีพฤติกรรมธรรมชาติมากกว่านี้ และในขณะเดียวกันก็จะต้องปกป้องป่าไม้ให้ปลอดภัย เพียงพอที่เสือลายเมฆเหล่านี้จะอยู่ได้อย่างปลอดภัยครับ And when do you think that will happen?
I don't know. I <laughs> hope not too long, because we're having trouble. You know, the wild populations are headed down, and even our captive breeding is not, we're having more and more success, but right now it's not self-sustaining. So the clouded leopard is in a lot of trouble.
นะครับผมก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วอีกนานไหมกว่าจะปล่อยนะครับเขาก็บอกว่าหวังว่าจะไม่นานนะครับ เพราะว่า ในธรรมชาติเนี่ยประชากรก็ลดลงไปมากแล้วนะครับเราก็อยากจะปล่อยเพื่อให้ประชากรในธรรมชาติเนี่ยไม่ลดลงไปมากไปกว่านี้นะครับและขณะเดียวกันในกรงเลี้ยงเราก็มีเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเราก็อยากจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเช่นเดียวกันครับ It's such a wonderful program and important program. So what are your dreams and goals for the clouded leopards in the future?
Well, I'm delighted to be a part of this program, and I think with a little bit of help in the captive breeding area and a little bit of help with the wild population, we can keep this cat around for many, many generations to come.
นะครับผมก็ถามเขานะครับว่าอันนี้เป็นโครงการที่สำคัญมากเลยนะครับในการอนุรักษ์เสือลายเมฆนะครับและเขามี ความใฝ่ฝันความตั้งใจอย่างไรนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเราช่วยกันดูแลเนี่ยก็จะสามารถอนุรักษ์เสือลายเมฆเหล่านี้นะครับให้อยู่คู่กับเยาวชนและ อนุชนรุ่นหลังต่อไปได้นะครับก็เป็นทรัพยากรของโลกครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเสือลายเมฆนะครับที่เราได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณเรเบคก้ามากครับผม
จากความร่วมมือในครั้งนี้จึงเป็นแนวทางการเพาะเพิ่มขยายพันธุ์เสือลายเมฆของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจนประสบความสำเร็จในการเพิ่มจำนวนประชากรเสือลายเมฆขึ้นในประเทศไทย โดยตลอดระยะเวลา 6 ปีได้เพาะเลี้ยงเสือลายเมฆจนได้ลูกมากกว่า 30 ตัวซึ่งถือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
This program was born 10 years ago among the National Zoological Park Organization of Thailand, Khao Kheow Open Zoo, the Smithsonian National Zoo, Nashville Zoo, in order to improve the genetic management of this species in captivity, because the clouded leopard is one of the most difficult species to breed in captivity. And here in Thailand, in Khao Kheow Open Zoo, we have one of the most successful breeding program of this species in captivity.
โครงการเพาะขยายพันธุ์เสือลายเมฆเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของสวนสัตว์เราเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราได้ลูกจากการเพาะขยายพันธุ์เสือลายเมฆเนี่ยเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ประมาณ 54 ตัวก็ว่าได้ค่ะ ส่วนด้านหลังของนกนะคะเป็นโครงการซึ่งจะมีพ่อแม่พันธุ์ที่เราจับคู่อยู่ตอนนี้นะคะ 6 คู่ค่ะ แต่ละกรงเนี่ยก็จะมีเราจะแบ่งแยกเป็นกรงเล็กๆ2กรงแล้วก็เวลาช่วงกลางวันเราก็จะปล่อยให้เสือพ่อแม่พันธุ์เนี่ยนะคะ อยู่ด้วยกันค่ะ ส่วนเวลากลางคืนเราก็จะทำการปล่อยให้เสือตัวผู้ออกมาสู่สวนด้านนอก แล้วก็จะสลับปล่อยกันอย่างนี้ทุกวันไปค่ะ
การเพาะเลี้ยงเสือลายเมฆจำเป็นที่ต้องเอาใจใส่ดูแลเพื่อให้เสือลายเมฆทุกตัวมีสภาวะทางกายภาพที่แข็งแรงปลอดภัยตั้งแต่การเก็บมูลสัตว์และทำความสะอาดกรงในทุกเช้า จำนวนปริมาณการให้อาหารและวิตามินโดยมีตารางแสดงข้อมูลและน้ำหนักของเสือแต่ละตัวเป็นองค์ประกอบเพื่อการศึกษาวิจัย
อันนี้ก็เป็นอาหารของเสือลายเมฆนะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อวัวค่ะ ซึ่งจะเป็นเนื้อซึ่งมีคุณภาพดีนะคะ แล้วก็การให้อาหารเสือลายเมฆเนี่ยเราจะให้อยู่ 2 เวลา ซึ่งเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่าย แล้วก็ใน 1 สัปดาห์เนี่ยเราก็ยังจะมีอาหารซึ่งเป็นอาหารเสริม เพื่อเป็นการทำเหมือนเป็นการทำ enrichment ซึ่งเป็นการ พัฒนาคุณภาพชีวิตของสัตว์ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเสือที่ชื่อวันชัยนะคะ ก็คือเสือตัวเมื่อกี้นะคะ ที่เราได้ให้อาหารไป ก็คือเป็นเสือเพศผู้นะคะ อย่างที่บอกว่าเราให้อาหาร 2 มื้อเช้ากับบ่าย ตอนเช้าเนี่ยเราจะให้อยู่ที่ 600 กรัม แล้วก็ 400 กรัมตอนบ่ายนะคะ ส่วนวิตามินนี่คือสัดส่วนวิตามินที่เราให้อะค่ะ อันนี้เป็นช่องของน้ำหนักที่ซึ่งมันจะมีผลต่อการคำนวณว่าจะให้เนื้อเท่าไหร่วิตามินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากความพยายามที่มาจากผลของการศึกษาวิจัยในครั้งนี้ จะทำให้เสือลายเมฆมีจำนวนเพิ่มขึ้น นั่นหมายถึงความหวังที่จะได้เห็นเสือลายเมฆกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ มนุษย์เราก็จะต้องมีจิตสำนึกและความรักต่อสัตว์ป่าร่วมกัน เพื่อสร้างความสมดุลและความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ให้ยังคงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยตลอดไป